สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงลัคนาราศีใดบ้างที่จะมีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2567 นี้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยได้คัดมานั้นมี 6 ลัคนาราศีด้วยกัน และเราไม่ได้จัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรือว่าอันดับ 3 ก็จะหยิบยกมาและอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ หากเราจะพิจารณาในเรื่องของโชคลาภนั้น ก็จะต้องมุ่งไปพิจารณาที่ดาวพระอังคาร เพราะดาวพระอังคารถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ แต่ในขณะนี้ดาวพระอังคารได้สถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา และนอกจากการที่เราจะพิจารณาดาวพระอังคารแล้ว เราก็มาพิจารณาดาวพระศุกร์ค่ะ เพราะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวโชคลาภเล็ก ดาวแห่งของใหม่ รักใหม่ เงินใหม่ ดาวที่เกี่ยวข้องกับความสุข ความสนุกสนานค่ะ ปรากฏว่าดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาเช่นเดียวกัน ดังนั้นในระยะนี้ ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีความกังวลใจ เกี่ยวกับด้านการเงินการทองหน่อยนะคะแต่ถามว่าแล้วทำไมชาวลัคนาราศีมิถุนจึงได้ติดโผเป็น1ใน6ลัคนาราศีเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าในช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนที่ 11 ของดวงชะตาค่ะ ดาวพระจันทร์โคจรเข้าสถิตในเรือนลาภะส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีมิถุนส่งผลทำให้คุณได้โชคได้ลาภมีเงินฟลุกๆมีความสำเร็จทางการเงินซึ่งโดยส่วนมากแล้วการที่ดาวพระจันทร์โคจรสถิตในเรือนลาภะนี้มันจะเป็นความสำเร็จทางการเงินแบบฉาบฉวยนั่นก็หมายความว่าเป็นการได้กำไรอะไรบางอย่างแบบปุบปับฉับพลันหรือเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้สำเร็จหรือมีเกณฑ์ได้เงินมาง่ายๆลักษณะนี้เป็นต้นค่ะไม่พอเท่านั้นดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากความรู้ความสามารถของตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากบุคคลที่เป็นเพศชายในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสสถิตอยู่ในเรือนลาภะเป็นทุนเดิมของคุณนั้นก็มีดาวพระจันทร์มาสถิตร่วมซึ่งดาวพระจันทร์และดาวพระพฤหัสต่างก็เป็นดาวคู่ธาตุดินเป็นมิตรต่อกันก็จะยิ่งส่งเสริมส่งกำลังให้ชาวลัคนาราศีมิถุนในด้านโชคลาภในด้านการเงินการทองค่ะ แม้ว่าดาวโชคลาภใหญ่จะสถิตในเรือนมรณะ แม้ว่าดาวโชคลาภเล็กจะสถิตในเรือนมรณะ ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะอับโชคจะอับเฉานะคะ มีมุมที่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะและถ้าชาวมิถุนท่านใดทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ ติดต่องานประสานงานทางไกล หรืองานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์ ก็จะมีมุมที่ดีเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นในระยะนี้พยายามกระตือรือร้นและกระตุ้นตัวเองให้มากๆนะคะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ